ลืมผมหรือยังครับแฟนสัมพันธ์ต่อกันแนบแน่นเลือกผู้แทนเขตสามนครศรี หยุดมั่นอุดมการณ์พร้อมประสาน
ใจถึงพึ่งได้ใช้คุณธรรม ลำนำชีวิตนายกองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ คนสามตำบลอำเภอจุฬาภรณ์นครศรีธรรมราช ด้วยความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ในการศึกษา จากโรงเรียนร่อนพิบูลเกียรติวสุนทราภิวัฒน์ปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อต้องการที่จะเข้ารับราชการรับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองระดับหนึ่งงานทะเบียนด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตราชการเป็นปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองเลขานุการรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ชีวิตราชการก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องรับตำแหน่งนายอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ นายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช นายอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง นายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ใจถึงพึ่งได้ใช้คุณธรรม
นักพัฒนา อาสา
เมื่อเกษตรกร
มาเป็นผู้
ได้ทำการปิดถนนบริเวณ แยกควนหนองหงและแยกควนเงินอำเภอชะอวดประท้วงเพื่อเรียกร้องราคายางพาราได้มีบทบาทสำคัญในการร่วมเจรจาเพื่อลดความรุนแรงไม่ให้การประท้วงบานปลายนำไปสู่ความเสียหาย
เขตสามนคร
เมื่อคราวดำรงตำแหน่งนายอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ ได้ทำหน้าที่รวบรวมปัญหาที่ดินกรณีเกษตรกรอยู่ในพื้นที่ของรัฐหรือรัฐประกาศทับซ้อนนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ นายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณได้ร่วมกับสส.สนพจน์สุขศรีเมือง รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐแก้ปัญหาที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ของรัฐทุกประเภทในจังหวัดนครศรีธรรมราชจนเป็นที่ยอมรับอย่างหลากหลายกลายเป็นนครโมเดลสส.สนพจน์สุขศรีเมือง นายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ จึงเป็นขวัญใจของเครือข่ายที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่ด้วยความเป็นผู้เสียสละในการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
พระพรหม
ด้วยความสนใจในเรื่องการเมืองจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนายอำเภอเขาชัยสนเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอชะอวด อำเภอจุฬาภรณ์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอพระพรหม พรรคพลังประชารัฐเบอร์ 4 ทั้งที่ชีวิตราชการที่ผ่านมาไร้ปัญหาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าโดยลำดับเพราะเป็นผู้รับผิดชอบในหน้าที่จึงเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาและเป็นที่เคารพนับถือของผู้ใต้บังคับบัญชานายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณปรารถนาที่จะขอทำหน้าที่จิตอาสาในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในฐานะผู้แทนราษฎร นี่คือนายกองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณคนใจถึงพึ่งได้ใช้คุณธรรมผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่ 3 เบอร์ 4 พรรคพลังประชารัฐอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ